อ้าวข้างๆกันเจอ เออ รักฉันรักเอ็นจีตลอดไปนะครับโอเค เขาบอกว่าฝากฝากจากฟ้าและดวงดาว
ก็คือความรักใช่ไหมคะอาย
เป็นหัวใจที่มีความชื่นชม
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ เราอยากได้หัวใจของคุณนี้อ่ะ ใส่ใจตลอด ไหนขอดูนิดนึงค่ะอยู่ในถุงนะคะ อ่าน้องกุ้งนะคะน้องกุ้ง อ่าติดอยู่ที่อกซ้ายด้วยนะ
ผมก็เลยใช้หัวทดสอบ
ยากมากเลยค่ะพี่น้อง
เป็นหัวใจที่ตรงกับบุคลิกของผมมาก
โอ้โห เราสามารถที่จะให้คะแนนสำหรับคนที่ present หัวใจได้อย่างดีเลิศนะคะ ที่เราประทับใจนะคะ แซ่บ ยาว
พบกับบุคคลที่เต็มไปด้วยความสามารถและ และ และ
รักเก่งโบกมือเดินช้า ครับ นะครับ
กู้อยู่ทางนี้นะคะที่
อ่า
ไหนใครมุกนะคะ
ที่ดูของประดับเป็นที่
เราได้เรียนรู้จากกันมากขึ้นนะคะและสิ่งสำคัญคือเราได้หนุนใจกันนะคะใน ของเรานะคะช่วงเวลานี้นะคะ
วัย ตัดสินใจมอบถวายจริงๆถ้าไม่เริ่มตอนนี้นะช้า แล้วก็ ชีวิตถ้าเราให้พระเจ้าแล้วพระเจ้านำนะ เราเราบางครั้งเราก็มองไม่เห็นเรา ถวายเกียรติพระเจ้าตัดสินที่เราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ
คือมีมีมีอย่างเดียวแค่นี้ ว่าก็อยู่ในโบสถ์ คือตอนนั้นก็ไป อันนี้มันเป็นคำถามเบบีมากเลย พวกเราตอบได้ไหมขอให้ใครสักคนตอบแล้วคุณจะทำยังไง
อ่า ขออาสาสมัครครับ
ขออาสาสมัครตอบ เอ่อถ้าเกิดเขาเขาจะแสดงท่าอย่างนี้ผู้ชายนะ แสดงท่าทางว่าโอ้เขาจะเจ็บจะเป็นจะตายอะไรต่างๆก็ลองตายให้ดูสิเออ ไม่มีทางเลยพอเราพอถ้าเกิดเราเราบอกไม่เอาเดี๋ยวเขาก็มีมีคนอื่นไม่ต้องนั่นเลย
แน่นอน
จริงไหมผู้ชาย
จริง
เป็นแบบนี้แหละ ไม่ต้องไปหลงกลเลย
ก็อยากจะเน้นที่ว่า จะทำก็ทำซะเวลา ครับเวลานี้เป็นช่วงที่ จะทำอะไรก็ทำหัวเลี้ยวหัวต่อ เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จก็คือตั้งเป้าชีวิต ตั้งเป้าชีวิตไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเบนเข็มก็คือ อยู่เพื่อพระคริสต์ ต้องตั้งเป้าอย่างนี้ ถ้าท่านไม่ตั้งเป้าอย่างนี้ รับรองผิดทิศผิดทาง เป้าหมายหลักของเราก็คือ ทำอย่างไร คนจะผ่านชีวิตเราไปสู่ความรอดได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตอนท้ายนี้ก็อยากที่จะขอบคุณทุกคนนะ ที่ เป็น สมาชิกที่น่ารักทุกคนนะครับ
ก็ถือประทับใจค่ะในคำเทศนาของอาจารย์สุขาค่ะวันนี้ก็ถือว่าชีวิตที่มีอยู่เสมอมีให้ลูกแกะไม่ขาดเหมือนแหล่งน้ำไหลตลอดเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่อยากจะมีชีวิตที่เป็นแบบนั้น
คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นโอเคไม่เพียงแต่ชีวิตกับพระเจ้า แต่เป็นเรื่องของพื้นฐานของการรู้จักใช้ภาษาการเรียบเรียงอะไรต่างๆคือส่วนตัวก็คือท็อปหลักภาษาไทย อะไรเงี้ย <laughs> ก็อันที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะฝึกได้นะ นะคะก็หัดเป็นคนที่คือที่สำคัญคือถ้าเราถ้าเรามีชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยจริงๆเวลาที่เราศึกษาพระคัมภีร์เราอ่านพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่พระเจ้าฝึกเราเรื่องของการตีความความคิดความคิดตรองต่างๆเราจะตีความพระคัมภีร์ในตรงนั้นได้